สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับคำภูพะเลาะคือเก่านอค่ะมื้อนี้คำภูพะเลาะกสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันของน้องสไปเนาะค่ะน้องสไปนี่เพิ่นกับฝันนะคะเพิ่นฝันน้องสไปนี่เพิ่นเป็นคนมีเส้นเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดคำพูพะเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันของน้องสไปเนาะค่ะ กับว่าเป็นการเสียเวลาค่ะ ไปค่ะ ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับเราจะไปครับ
ครับสวัสดีครับน้องสไปครับ
สวัสดีครับน้องจะไปครับ
ลาคือบ่ปาก
ผม
เฮ็ดดีๆดึงปากมา
อ่ะสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ครับมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าน้องสไปนี่ฝันดีเนาะก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องสไปได้ยินว่าน้องสไปนี่ฝัน ฝันยามใดก็แม่นยามนั้นก็เลยสิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องสไปน้องสไปฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยครับ
อืม
นั่งดีๆ
อืมนั่งดีๆลูกละ
ว่าดีๆว่าดีๆเร็ว
คิดว่ากัน เก็บให้ครับ
ไปเก็บเห็ดบ่ครับ
เก็บเห็ด
เก็บอยู่ไสครับ
เก็บอยู่หมองงานมัน
อยู่หว่องล้านมัน
มองงานมั่นไปจักคนครับ
ไปสามคน
ไปสามคน
ไปกับไผ
กับออกแม่ครับ
ไปกับพ่อแม่บ่ครับ
ๆได้หลายบ่
ได้
หลายๆบ่เห็ด
มาแล้วครับ
เก็บเห็ดหยังรู้บ่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดพึ่งนั่นแหล้ว
เห็ดผึ้ง
เฮ็ดพึ่งมีมีจักเฮ็ดลูกละเฮ็ดหยังแน่
มีหนึ่งมีสองเห็ด
เฮ็ดหยังอีก
เห็ดเห็ดผึ่งขาว
เฮ็ดเพิงเขากับเฮ็ดหยังลูก
กับเห็ด
เห็ดผึ่งขาว
โอ้
เฮ็ดพึ่ง
ผึ้งขาว
เฮ็ดเพิงขาว
ขาว
กับเห็ดหยังอีก
บอกเป็นไงดีๆไว้
เห็ดปวกครับ
โอ้เพิ่นได้เฮ็ดปวก
เห็ดปวก
เฮ็ด
ได้หลายบ่
นำเนาะ
ปวก
หลายครับ
ได้เต็มกระตาบ่ลูกอะ
แต่เต็มครับ
ได้เต็มกระตา
อืมเต็มกระตาเนาะ
ได้เต็มกะตา
ไปกับพ่อกับแม่เนาะครับ
น้อง
เวลาแปลเลขตัวใด
น้องไปสิแปลเลขตัวใดครับ
ได้เลขตัวใด
ได้เลขตัวไหนน้องไป
อืมสองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
ไปดู
อืม
ได้เลขมาแต่ไสน้องไปได้มาแต่ไส
ทางต่อมันไปเก็บเห็ดครับ
สองสอง
มาแต่หม้องไปเก็บเห็ด
เก็บได้ครับ
เก็บได้เนาะ
อืม
ก็น้องไปเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งเนาะค่ะ ที่เพิ่นฝันค่ะ ฝันแล้วก็มาบอกพ่อแม่บอกป้าบอกยายเนาะค่ะ บอกยามใดก็ถูกยามนั้นค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นความฝันของน้องสไปค่ะ
ฝันขึ้นว่ามันฝันบอกทั้งหมดว่าแม่น
ฝันเลยจักมือลูกอะ
มือเดียว
ฝันในมือเดียว
หรือว่า
แม่นเมื่อวาน
อย่าเรียกนั่นกี่ตุ่มตุ่มเอาตัวใดตัวนี้ตัวใดเย็น
อืมฝันมือวาน ฝันมือเดียวก็จักเนาะลูกเนาะ
มันได้น้ำเดือดเจ็บเจ็บเลย
แม่ค่ะ
นั่งดี นั่งดีๆนั่งดี
อันน้องจะไปนั่นเห็นเด็กตัวไหนก็ลูกล่ะ
เออสองสองหนึ่งครับ
สองสองหนึ่งยังย่ำตัวเก่าอยู่เลยค่ะท่านผู้ชม
อืมสองสองหนึ่งยังย่ำตัวเก่าเนาะ
คันสิว่าเล็กหน่อยเนาะก็ยังมาตัวเก่าน้องจะไปถือบ่ครับถือบ่
คือครับ ครับ
จริงครับ
จริงบ่สัตว์
จริงครับน้องสไปว่าจริงเด้อค่ะท่านผู้ชม
สามตัวเค็งๆเลยค่ะท่านผู้ชม น้องสไปร์
ๆบอกเลยเพิ่นสุดน่ะก็ได้สองร้อย
ปกติแล้วน้องสไปร์เคยบอกเลขถูกบ่ บอกถูกเนาะ
เอ้ย
เคย
บอกไผลูกหลาถือ
เวลาบอกไผ
มักลาบอกไผ
บอกไผ
บอกไผสุดน่ะ
แน่ลูก
บอกพ่อแม่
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 ได้ยินข่าวว่าน้องไปนี่ เคยฝันเห็นเต่าขาขาด ฝันว่าจั่งใดแหน่เว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ครับ
ไม่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันเห็นอีหลีบ่
ไม่ได้ฝัน
ตอนนั้นแหม
ตอนนั้นแหมแต่
ฝันน่ะ
ไปก็โดน
ไปไม่ได้ฝันเตาขาขาดพระจะฝันนะ
ฝันว่าจั่งใดซั้น
ฝันเห็นหยังสันลูกละ
ฝันคนอย่างเดียวนี่ล่ะ
โอ
อ๋อ ตอนนี้ฝันอ้ย่างเดียว
ฝันอย่างเดียว
ฝันอย่างเดียว
เตาขาขาดจะเสียชีวิตลุงนะ
สิบ่บอกคำเก่า
โอ้สิบ่คำเก่าบ่เว้าเนาะ
อ๋อ เพิ่นสิบ่เว้าคำเก่าเนาะค่ะ
อ
มันบอก
ได้
ืม
แล้วคือแล้วตัวนั้นฝันตอนมันออกสามแต่
ได้ ได้ยินจาก
มันโดนพุ่นแต่แต่ผมมาก็บ่ฝัน
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
แต่กา
แต่แต่มาฝัน
กาพักตัวกาพาจังจังจังฝันดี
โอ
โอ้
้กราบพระ
ทำกาพากับฝันหลาย
ครับ
อ๋อครับ
คือนอนนี่เขาก็กราบกราบพุ่งแต่ว่าทางทางอันเขาลุกไปนี่เขาสิ
กราบพระซุมื้อบ่ครับ
ก่อน
ไปนอนนอกเขาก็ไปกราบนอกอยู่ไหว้พระ
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
บัดนี้น้องไปนี่ ฝันว่าได้เก็บเห็ดนี่ไปกับพ่อกับแม่แล้วก็มาเว้าให้พ่อกับแม่ฟังบ่ครับ ตัวเลขนี่ตัวใดย้ำอีกทีหนึ่งเบิ่ง
สาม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 หนึ่งหนึ่ง
นี่
เอา
นี่นี่
ลุกไปทางไหน
คือว่าจังสัตว์
สามสามหนึ่งหนึ่ง
พออาจารย์เนี่ยเสียหันข้อแล้วไง
ต้มเมย
ตัวใหม่เพิ่นว่า
เอ้าทำไมนี่อีกอ่ะ
อ๋อตัวใหม่เพิ่นมีอีก
ตัวใหม่มีอีกบ่
บ่ท่านได้นอน
เด้อค่ะ
ไม่มีสอง
โอ้ มันมีสองตัวบ่สามสามหนึ่ง
มันมีสอง
บ่
หนึ่งบ่
บ่สมเสียแล้ว
สามสามหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ก่อน
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะ
อันนี้
แต่ว่าน้องไปก็
นั่งดีๆนั่งดี
ก็เท่าที่
อวยหน้าไปหาแม่ไงอย่าเฮ็ดจังซั่น
เคยฟัง มา เคยได้ยินมาป้ายายเพิ่นบอกว่าน้องไปนี่เพิ่นเป็นคนบอกเลขแม่นค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางความฝันของเด็กน้อยเนาะค่ะ เด็กน้อยเพิ่นก็น้องไปเพิ่นก็เป็นคนแม่นคนหนึ่งค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางความฝันของน้องไปค่ะ
ๆนั่งเงียบ
พ่อได้ปลาบ่ครับ
ก็คลิปนี้ก็
พ่อได้ปลาบ่
มันห้าปีเต็มแล้วได้
ห้าปีเต็มเนาะค่ะ
ห้าปี ห้าปีเต็ม
ห้าปีหนึ่งหกสิบเจ็ดปีหรอ
น้องไปเรียนอยู่ป.หยัง
ห้าปี
อนุบาลสอง
อนุบาลสองเนาะครับ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งค่ะก็เป็นน้องไปเพิ่นว่าก่อนเพิ่นสินอน
เรื่องอยู่ใจ
อืม
เพิ่นก็กราบพระซุมื้อค่ะกราบพระแล้วเพิ่นก็ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดค่ะ เพิ่นว่าเห็นเลขค่ะ เห็นเลข
เก็บไรบอลมือ
สองสองหนึ่ง
แต่ว่ากาพระเพิ่นบ่นอนเด้เพิ่น
กับ สามสามหนึ่งหนึ่ง
กาพระเพิ่นก็สิสวดเด้
โอ้กราบพระเพิ่นก็สิสวดบ่คะ
เพิ่นก็สิสวดพร้อม
แม่นสวดแล้ว
อันนั้นเกิดที่
บางเทือบ่
อืม
เรียนเขาโอ้ย
บ่สวด
เพิ่นก็นอนของเพิ่น
บางเทื่อก็บ่สวด บางเทื่อก็สวดบ่ลูกหล่ะ
แต่ว่าต้องได้กราบซุมื้อแม่นบ่ครับ ครับ
บ่ฟังหรอก
ครับกราบจังมาฝันหลายน้องสิไปว่า
จั่งบ่ฝันร้าย
จักมันใหญ่ไหมก็แล้วควรบอก
จังบ่ฝันหลายน้องสไปนี่
อืม
หยังคือมีกล่องจังสิอันนั้นเอากล้องไว้ถ่ายรูปหมองอื่นด้วยนะ
สิมักกราบพระ
ครับ
ครับ
เพิ่นกะ
เอาไว้ว่างกล่อง
ครับ
เพิ่นกะฝันแม่น ตายายเพิ่นว่า เพิ่นกะสิบ่ทวนความฝันอันเก่านะค่ะงวดก็เพิ่นก็ฝันเห็น
แล้วก็คือแล้ว
เห็นเต่าขาขาดกระถือ
อืม
แม่นคือ
แมันบ่ค่ะ กะเข้า
แล้วก็คือแล้วเพิ่นบ่ฝัน
แม่น
แต่อีหลี
พ่อแม่ก็ถือ
อีก
ตัว
ก็ก็เอื้อยก็ถามว่าเต้าขาขาดป่านนี้มันมันได้เลขตัวใดเลข13เพิ่นว่าเอื้อยเพิ่นก็ได้ 200 300
ครับ เจ้าขาขามันขาบมาให้อืม
ก็ได้
ครับ
อ๋อ
2-300อ้ายก็ได้ 200
อ๋อ แต่ขี่รถมาดีๆไปก็เห็น
ก็บ่อีกตั้งแต่ผุนมา
ครับ
มันนอนอยู่
ค่ะ
ก็บ่ฝันก็ยังมา
กลางทางเลย
ค่ะ
ฝันอีก
ครับ
อียังหน่อยเรียกว่าจะมาบัดได้มันถือเลย
ค่ะ
อืม
จังมันมาเฮ็ดจังไดเอาน้ำมันเลย
อื
ค่ะ เพิ่นก็
ม
ค่ะ
สิมีดวง
แล้ว แล้ว
สมพงษ์กันนั่นล่ะค่ะ
จาก
น้อยๆเพิ่นก็จัก
แต่ว่าเพิ่นออกปั๊บ
กราบพระเนาะภาวนา
มันก็ซื้อหยังมาโลดปั๊บซื้อมาให้น้องมัน
หนึ่งสองสามสี่
คุณ
อืม
ห้า
ยายเพิ่นสิภาวนาคู่คืนแม่นบ่
หกเจ็ดแปด
ไผคอย
นี่น้อยๆนี่
เก้าสิบ
โยไหว้พระนอน
น้องจะไป
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ไหว้พระ เพิ่นก็ไหว้พระไหว้หยังเพิ่นก็สวดของเพิ่นอย่างเพิ่นก็จังนอน
สวดของเพิ่นพร้อมเนาะค่ะ
แต่เพิ่นเป็น
ทั้งสันเพิ่
ท่านผู้ชม
เด็กน้อยเนาะ
นก็บ่นอน
เพิ่นก็
เพิ่นก็
เก้ายี่สิบยี่สิบ
สวดของเพิ่
เพิ่นก็ว่าเพิ่
เอ็ดยี่สิบ
นนำ
นฝันลายทั้งเพิ่นบ่สวด
สอง สามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อืมค่ะ
ค่ะ
หกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
ไผสิบอกหัวมันเขาว่านอนมันไปเขาเองมันบ่บ่เคยยากแต่น้อยมากก็บ่ยาก
สามสามสอง
ค่ะ
เพิ่นก็สิเป็น
ค่ะ
คือย่างเป็น
คนมีบุญล่ะเนาะค่ะคุณยายเพิ่นก็จะสิรู้บทสวด
สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สอง
ย่าง
บทหยัง
ย่างเข่า
สิบสี่สี่สิบห้า
แต่ว่าได้ยิน
เองออก
สี่
ข่าว
เอง
สิบหกสี่สิบเจ็ด
ว่าตกน้ำก็บ่อัน
เอาไงผู้อื่น
หงายขึ้น
ผู้อังล่าง
แต่เพิ่นตกน้ำเ
ของจริ ง
โอ้ยสาบ่
พิ่นตกน้ำเพิ่นบ่จมเนาะค่ะ
ของจริงอยู่นี่
อืม
ค่ะน้องจะไปตกบ่ค่ะ
อืม
ตก
ลอง
แต่
ตัวบ่จม
ให้แม่ใหญ่ฟัง
แต่น้องสไปบ่จม
แต่ว่าบ่จม
ง่ายหนาจังสีแล้วก็ไหว
เนาะ
วายอย่างไรเหรอน้องจะไป
อืม
ล่ะ
มันว่ามันเหลียวเห็นเทวดาอยู่ผม
มา
บอกคุณยายไหม
มันว่าเทวดาซอยนี่เทวดาเป็นผู้นี้เป็นผู้สีเขียวเขียวๆมันว่ามันว่า
บ่แม่สีสีทอง
สี
สีทอง
สีทอง
ทองอืมสีทอง
เริ่มบอกไป
หงายก็งางผู้องลางพอมันโตนึงไปพร้อมกับองแม่มามเรื่องเนาะสอง
ลืมบอก อืม อืม
อันคนไม่จังไพ่แล้วมันว่าถึงมันจ้าแล้ว
น่ะ เป็น
อืม
มันก็ผู้องลางอยู่
ตัวร้องบอซอยชีวิตไปเนาะ
อืม
พอมันที่กินหนังเนาะพอมันสิออก
ค่ะ ก็ภาษาเด็กน้อยเนาะค่ะ
ก็มาจ้า
อืมตามภาษา
อืม
เล็กหน่อยนะคะ
เด็กหน่อย
ก็จ้ากันยัง
ค่ะ
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งกันเอาค่ะแต่ว่า
นอนไม่มีจะเล่นเกมนอน
เลขของ
ป้าเพิ่น
เจ้าเว้าเจ้าเว้า
ป้าเพิ่นกับยายเพิ่นก็ยืนยันเนาะค่ะ ว่าน้องไปนี่เพิ่นให้เลขแม่นค่ะก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องสไปหลายๆเด้อครับ
มัน
ที่มาให้แนวทางความฝันมาให้ตัวเด็ดตัวดีกับท่านผู้ชมของเราครับ
ครับนี่เจ้าลุกขึ้นดีๆเนี่ยคือเฮ็ดแนว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับนี่เจ้
ับน้องจะไปขอบคุณ
เอาขอบคุณครับก่อนเร็ว
ลุกขึ้นเฮ็ดดีๆ
ครับก่อนเด้อ
ขอบคุณค่ะเอาลุกขึ้นก่อนลุกขึ้น
ลุกขึ้นอย่าเฮ็ดแนวนั้น
ขอบคุณครับน้องจะไป
ออกเริ่ม
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณคร
มันไปอั
ขอบคุณ
บ
ยู่อันนั้นน้ำพรพาไปคนมันอยู่ดอยว่าหั่นมันก็ยังว่า
ครับ
ปูคุจะเล้าไปหา
สำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของน้องสไปเนาะค่ะ ตัวเลขของน้องสไปนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บเห็ดกับพ่อกับแม่เพิ่นเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะสองสองหนึ่งสองสองหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งอายุของน้องสไปกะห้าขวบค่ะหนึ่งกันยาสองห้าหกหกฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คำพูพะเลาะนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้คำพูพะเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ